สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกม Jurassic World Evolution 2 นะอ่าหลังจากที่ผมเนี่ยบอกไปแล้วว่า part ที่แล้วเนี่ยเป็น part จบเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บไดโนเสาร์ตัวต่างๆ ที่เรายังไม่เคยเอาออกมาอ่ายังเรายังไม่เคยสร้างออกมาเรายังไม่เคยปล่อยออกมาเลี้ยงอะไรเงี้ยเราจะปล่อยมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบทีละตัวทีละตัวไปเลยเนาะอ่าแต่ว่าอาจจะไม่ได้เลี้ยงนะ อาจจะแค่ปล่อยออกมาแล้วก็เอาขายออกไปครับ เพราะว่าถ้าเอามาเลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวจะต้องจัดการนู่นนี่วุ่นวายแล้วผมรู้สึกว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ถือซะว่าเป็นคลิปที่ รวบรวมเหล่าไดโนเสาร์มาให้ทุกคนดูแล้วกันครับ อ่า อันนี้เป็นตัวแรกไทแรนโนซอรัส ที่ปล่อยออกมาเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะ อ่า ถ้าทุกคนดูสีดีๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะ อ่า แล้วก็ ตัวไทแรนโนซอรัสของเราที่มีอยู่ตัวเดียวในสวนเนี่ยตายไปแล้วด้วยนะครับ ก่อนอื่นย้ายกรงเข้าไปก่อนเลยนะกรงเดิมครับ อ่าลืมบอกไปว่า part นี้ผมมาเล่นในสวนนี้นะ ก็คือ เอ่อ Jurassic World ของภาคสี่เนาะ อ่า ภาคที่มีการสร้างสวนแบบสนุกสนานเลย สร้างทั้งมีอยู่ในน้ำ มีปีก กินเนื้อกินพืช อะไรเงี้ย สร้างครบหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเล่นตรงนี้ครับ เพราะว่า ถ้าไปเล่นที่เกาะอื่นหรือว่า part อื่นเนี่ย น่าจะใช้เวลาสร้างตัวนานเลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรามีทุกอย่างพร้อมแล้ว แล้วก็ห้าดาวแล้วด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่ามีตังค์แล้วก็มีทรัพยากรมากเพียงพอที่จะปล่อยไดโนเสาร์ทุกตัวออกมาให้ทุกคนดูได้ครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอไปดูกันต่อไปเลยนะ มีตัวที่สองพร้อมมาปล่อยอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวผมรอเจ้าไทแรนโนซอรัสโดนยิงยาสลบแป๊บหนึ่งก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนกลับตายครับ ตัวนี้เป็นตัวกินพืชชื่อดาโคเรกนะ อ่า นี่ครับปล่อยออกมาเลย มีทั้งหมดหกตัวมั้งนะผมจำไม่ผิด แปดตัวครับไม่ใช่หก <laughs> โอเค นี่นะ อาจจะมืดๆนิดนึง เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่จะอัดคลิปเนี่ย ดันมีพายุเข้าครับ ต้องจัดการซ่อมเมืองไปยกใหญ่เลย เวลามันก็ได้ผ่านมาจนมืดแล้ว อุตส่าห์หาจังหวะดีๆในการปล่อยไทแรนโนซอรัสตอนฟ้าสว่างได้ ก็ประมาณนี้ครับดาโคเล็กนะ เป็นตัวที่อยู่กันเป็นฝูงใหญ่ แล้วก็เป็นกินพืชแบบตัวเล็กเนาะ อ่า ประมาณนั้น เท่ไม่เบานะ หัวมันเหมือนมังกรมากเลยครับ อันนี้อาจจะเป็นต้นฉบับของมังกรก็ได้นะ นี่ดาโคเล็กครับ มาเดี๋ยวเราจับไทแรนโนซอรัส เข้ากรง อ่ะกรงนี้ครับ กรงเดิมของมันนะ แล้วก็ที่เหลือดาโคเล็กเราจะยิงยาสลบแล้วก็ขายออกไปหมดเลยนะ ให้ดูเพียงแค่นี้ครับ หวังว่าทุกคนอาจจะ ไม่เสียดายกันเนาะที่ไม่ได้ดูแลให้ดูกัน แต่ว่าถ้าต้องมาดูแลเนี่ย บอกตรงๆว่า เหนื่อยตายครับ เออ มันมีเป็น อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ ถ้าดูมุมซ้ายบน ผ่านๆเนี่ย มี ยี่สิบเก้า สายพันธุ์เลยนะ ซึ่งเราปล่อยไปได้เพียงแค่เนี่ย อ่ะตีกลมๆก็ประมาณ สิบ สายพันธุ์ด้านบนเนี้ยเราปล่อยหมดแล้ว เลี้ยงอยู่ด้วย เออ พวกเนี้ยเลี้ยงอยู่หมดแล้ว คาโน่ไม่ได้ปล่อยในเกาะนี้ แต่ว่าเคยปล่อยที่เกาะอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ปล่อยซ้ำเนาะ อาจจะมีบางตัวที่หลงลืมไปบ้างว่าเคยปล่อยแล้ว อาจจะปล่อยซ้ำมาก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย เนี่ยอีกสิบกว่าตัวเลยรวมถึงมีปีกแล้วก็มีไอตัวใต้น้ำด้วยเนี่ยก็จะปล่อยออกมาเรื่อยๆ อาจจะทำ part เดียวไม่ไหวด้วยซ้ำนะ อาจจะได้เป็นสอง part ครับ เดี๋ยวรอดูว่าคลิปนี้เราจะได้หมดหรือเปล่า ปล่อยออกมาไม่ทันไรเจ้าไทแรนโนซอรัสสองตัวของเราก็สู้กันซะแล้วนะ นี่ครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะสู้กันไม่ถึงตายมั้ง มันน่าจะแค่สู้กันเล่นๆครับ อ่านี่ไงเลิกลาแล้ว Missing Forest อาจจะเพราะว่าก่อนหน้านี้แหละเราเลี้ยงแค่ตัวเดียวมันต้องการป่าน้อยเนาะ พอเลี้ยงสองตัวปุ๊บมันเหมือนจะต้องการป่าเยอะขึ้นหรือเปล่า อ่าเนี่ย area ก็น้อยเดี๋ยวผมสร้างกรงเพิ่มให้มันหน่อยแล้วกันนะ มาครับมาดูเจ้าตัวมีปีกตัวสุดท้ายกันนะนี่ครับในภาคนี้อ้าวมีไดโนเสาร์ตายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดู มีตัวมีปีกทั้งหมดห้าตัวนะ แล้วสี่ตัวแรกเนี่ยเราปล่อยไปแล้วเนาะเนี่ยอันเนี้ยที่ population เราเลี้ยงอยู่ทั้งหมดสามชนิดนี้เนาะไอ้เจ้าเทปาเจลาอะไรเนี่ยมันตีกับเจ้าโทพิโอนักตัสนะครับก็เลยไม่ได้ปล่อยออกมาคู่กันนะแต่เราเคยปล่อยไปแล้วใน part ที่แล้วของภาคนี้นะไม่ใช่ part ล่าสุดอ่ะแต่ว่าตัวนี้ไม่เคยปล่อยมาเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยครับ นี่จะงอยเป็นไงปากแหลมยาวนี่แล้วก็มี แหลมๆบนหัวนะ นี่ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่า น่าจะอยู่ด้วยกันได้นะอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเรียบร้อยครับแล้วก็ชอบด้วยแต่ว่าดิโมโฟดอนนี่เฉยๆกับทุกตัวอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับอันไหนมาดูที่ตัวไหนตาย เวลอแซปเตอร์ตายเพราะแก่นะ แก่ตายเริ่มแก่ตายกันเยอะแล้วครับตอนนี้แต่ว่าถ้ามันยังอยู่กันได้อันไหนเดี๋ยวผมไปดูตัวนี้ โอเค population ยังไม่เป็นไรเนาะเพราะฉะนั้นยังไม่สร้างเพิ่มก็ได้ครับแค่เอามันออกไปก่อนมาครับมาดูกันตัวต่อมานะอันนี้เป็นกิแกนโตซอรัสครับอ่าตัวที่เป็นหนึ่งในเอ่อ ดี เอ็น เอ ของเจ้า Indominus Rex อ่า Indominus Rex เนี่ยใช้เจ้า ดี เอ็น เอ ของเจ้าตัวนี้ด้วยนะนี่ครับเราก็ได้มีโอกาสสร้างออกมาแล้ว นี่กิแกนโนโตซอรัสอ่า อ่านชื่อไม่ถูกสักทีตัวนี้ นี่ครับมีลายด้วยแต่ผมไม่ได้ใส่ลายแล้วนะอันนี้เป็นลายที่มันออกมาเองของมันเองครับ ก็เป็นแบบตัวแบบเตี้ยๆลงมาหน่อยนะ คล้ายๆทีเล็กแต่ว่าเตี้ยมาหน่อยแล้วก็คอสั้นๆแบบ หลังตรงๆเนาะเออมากันอย่างรวดเร็วครับ ตัวต่อมา พาคี เซฟาโลซอรัสอ่านยากมากชื่อยาวมากครับ เป็นตัวหัวเหม่งอีกตัวหนึ่งนะ นี่เฮ้ยแต่ตัวเหมือนก็เล็กๆเหมือนกันนะ ออกมาด้วยกันแปดตัวครับ นี่ เหมือนคนหัวล้านเนาะ <laughs> น่ารักอยู่ครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะ ขายฮะ ไม่เลี้ยงยุ่งยากมากพอแล้วนะไดโนเสาร์ที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับ ตัวต่อมามากันแล้วครับ เอ็ดมอนโตซอรัสนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวชื่อดังเหมือนกันนะ เท่าที่ผมจำได้ โอ้หัวเขียวมาเลยครับหลากสีหน่อย อันนี้ไทรเซราทอปมั้ง ไม่แน่ใจว่าน่าจะไทรเซราทอปตีกันครับ เดี๋ยวดูอันนี้ให้จบก่อนนะ นี่เอ้ยมีโยนสองขาด้วย แต่เป็นตัวกินเนื้อ เอ้ย เป็นตัวกินพืชนะครับ ตัวนี้ ตัวดูใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย คล้ายๆกับเจ้าพวกไทรเซราทอปเนาะ แต่ว่าเป็นกินพืชครับ นี่ แล้วก็พ่วงมาด้วยนี่เลยอีกตัวหนึ่ง อะพาโตซอรัสครับ เป็นตัวคอยาวที่ไม่ได้สูงมาก เท่าที่ผมดูนะ มันจะเป็นเวเหมือนแบบตัว คอแบบสั้นลงมาหน่อย เออ มันไม่ได้คอยาวมากเห็นไหม แต่ว่ามันก็ยังเป็นถือว่าเป็นสปีชีส์ของตัวคอยาวนะครับ นี่ เดินออกมาช้าๆ ช้าๆ แล้วเพื่อนตัวข้างหลังไม่ออกมาสักทีนะ บังกันครับ ค่อยๆออก มาครับถึงตาเจ้าตัวอยู่ในน้ำกันบ้างนะ ตัวนี้ แอตเทนโบโร แอตเทนโบโรซอรัส อ่า เป็นตัวแบบอยู่ในน้ำแล้วคอยาวๆหน่อยนะ วิ่งออกมาเป็นฝูงเลย เฮ้ย ตัวนี้เหมือนจะ เอ่อ คุณหน้าคุณตาอยู่ไหม มันคล้ายๆกับไอ้เจ้าปีศาจอะไรนะ ของต่างประเทศอะ จำชื่อไม่ได้นะ นี่ครับ คอยาวไม่แน่ใจว่าอยู่กันกับเจ้า เอ่อ ชื่ออะไรนะ โมซาซอรัสได้หรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยมันไม่ขึ้นว่าเกลียดกันก็น่าจะดีครับ ออกมาห้าตัวเลยไหนมาดูที่โมซาซอรัส อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะ โมซาซอรัสไม่ได้ว่าอะไรครับ งั้นแปลว่าตัวนี้ผมว่าเลี้ยงได้เนาะ มิดฟิช ไหน ต้องยังไง อ๋อ ต้องมี ที่ให้อาหารครับ เอามาให้ฝั่งนี้แล้วกัน คนดูจะได้ดูได้เนาะ อ่ะ ตัวนี้ผมว่าพอเลี้ยงได้ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าสมมติว่าเลี้ยงไม่ได้ก็ช่างมัน ก็เดี๋ยวขายทิ้ง แต่ถ้าเลี้ยงได้ก็ปล่อยไว้ครับ แล้วก็มาดูที่อีกตัวกัน คล้ายๆกันเลย พีซีโอซอรัส อ่า พีซีโอซอรัส ครับ เหมือนจะตัวเล็กกว่านิดนึงไหม แต่คล้ายๆกันเลยอ่ะ อ่ะดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะ นี่ครับ ไดโนเสาร์ใต้น้ำเมื่อยุคดึกดำบรรพ์นะ นี่ แชร์ได้เนาะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ เจ้าโมซาซอรัสเนี่ย เงื่อนไขมันบอกว่าไม่ชอบมารีนตัวใหญ่นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือตัวไหนเหมือนกัน เออ ไอ้เจ้าพวกนี้น่าจะเป็นตัวเล็กครับ นี่ตัวนี้เป็น medium ตัวนี้เป็น small นะ อ่า นี่ไง พีซีโอซอรัสตัวเล็กกว่าจริงด้วยครับ ตัวนี้เป็น small ไอตัวก่อนหน้าเป็น medium นะ มาครับ ตัวใหม่มากันอีกแล้ว อันนี้เป็นคล้ายๆกับไทรเซราทอปเนาะ สายพันธุ์ใกล้ๆเคียงกันครับ สามเขา พาคีไรโนซอรัส อ่า เฮ้ย เหมือนตัวนี้เราเคยปล่อยไปแล้วหรือเปล่านะ <laughs> ไอ้เจ้าหัวม่วงๆเขาสองแง่งนี้ ไม่แน่ใจนะ ถ้าซ้ำก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้ดูไดโนเสาร์กันอีกทีนึงเนาะ อย่างที่บอกว่า part นี้เนี่ย เรามาดูไดโนเสาร์กันล้วนๆเลยครับ แต่จะไม่ได้โชว์อะไรมากเนาะ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์เนี่ย ผมค่อนข้างจะต้อง skip เวลาเยอะๆเนาะ จริงๆเนี่ยเล่นกันหลายชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะทำออกมาได้เยอะขนาดนี้ วนกลับมาจนใกล้จะมืดกันอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งใกล้เคียงกับไทรเซราทอปครับ แต่เป็นนาซูโตเซราทอปนะ อ่า เป็นเขาแบบทิ่มมาด้านหน้าสองเขาแบบนี้นะ ตัวเตี้ยๆหน่อยครับ นี่ มันเดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมน่ารักดีนะ เออ ตัวเขียวๆด้วยครับ แต่ Jurassic World Evolution ภาคสองเนี่ย ต้องยอมรับจริงๆว่าเขาทำลายไดโนเสาร์แบบดั้งเดิมออกมาหลากหลายเหมือนกันเนาะ เออ ถ้าเป็นภาคแรกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ตัวสีแบบ สีน้ำตาลน้ำตาลแบบหนังทั่วไปครับ แต่นี้ทำออกมาเป็นลวดลายเลย ไป เราก็ขายเหมือนเดิมนะ โอเค ระหว่างที่เรากำลังทำการยิงยาสลบเจ้านาซูโตอยู่นั่นเอง เมเทียแคนโตซอรัสก็ออกมาได้แล้วนะ นี่ครับ อีกหนึ่งตัว เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อแบบเล็กๆนะ เออ ตัวนี้ ตัวเตี้ยๆ เห็นไหม เออ มันไม่ได้ตัวใหญ่นะ เป็นดูเป็นฝูงด้วย อ่า น่าจะเป็น small carnivore นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด โอ้ เป็น medium แฮะ เออ น่าสนใจเหมือนกัน แต่เราก็ขายอยู่ดีฮะ <laughs> ระหว่างที่เรากำลังจะพยายามทำการขายน้องนะ น้องสู้กันเองครับ โอ้ แต่ตัวนี้โดนยิงยาสลบพอดี แหม เกือบเห็นมันสู้กันละ เนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมติว่าเป็นคนละสปีชีส์หรือกินเนื้อกินพืชอยู่ด้วยกันเนี่ย ส่วนใหญ่จะตีกันนะครับ อืม แล้วส่วนใหญ่กินพืชก็จะตายด้วยซ้ำนะ โอเคครับ เมื่อกี้มีพายุเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว มาดูกันตัวต่อไปครับ เดรดโนตัส ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ เดรดโนตัส อุ้ยตัวนี้ใหญ่จัดเลยครับ แบบใหญ่มาก น่าจะใหญ่ที่สุดเลยไหม เหมือนดูจะใหญ่กว่าบาคิโอซอรัสอีกนะครับ คอยาว หรืออาจจะเท่ากัน อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นตัวที่ปล่อยออกมาได้เพียงแค่ตัวเดียวเลยนะ เออ นี่ครับ เดินองอาจออกมาเลย แล้วเราก็จับขาย <laughs> มาครับ มานำเสนอตัวใหม่กันอีกตัวหนึ่ง อุ๊ย ลืมอ่านชื่อ <laughs> ไม่เป็นไร มาดูกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปอ่านนะ นี่ คล้ายๆ พาราซอไหม อ่า ยืนสองขาด้วยครับ มีจะงอยบนหัว ตัวกินพืชนะตัวนี้ชื่อว่าโอโร โอโรโรติตันเหรอ โอริโลไททัน มันน่าจะอ่านว่าไททันนะ ไม่น่าไม่ใช่ติ โอโรโรไททัน อ่า ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ แล้วเราก็เหมือนเดิม มาครับอีกหนึ่งตัวที่โด่งดังไม่แพ้กันกับตัวอื่นเลย ฮิวยังโกซอรัสครับ นี่เป็นตัวหลังหนามเนาะ มีหางเป็นหนามนี่ครับ มืดๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศเรามีตอนเช้าแล้ว เอาตอนกลางคืนไปบ้าง เพราะผมขี้เกียจรอเวลานะ เออ เดี๋ยวมันจะนานเกินครับ นี่ฮิวยังโกซอรัส แต่ตัวมันเนี่ยเตี้ยมากเลยนะ ถ้าเทียบกับประตูปล่อย อ่า มีร้องนิดนึงด้วย นี่ น่ารักใช้เล่น มาครับ เราได้ตัวที่อยู่ในน้ำอีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วนะ อิชตี้เหรอ อิติโยซอรัส อิชโยซอรัส อันนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะ T H T H อิชโยซอรัส อ่ะ มาดูกันครับ เหมือนเป็นปลาแบบ โลมาอะไรงี้ไหม แต่ว่าก็มีปากแหลมๆเนาะ เหมือนปลาดาบเหมือนกัน อิชโยซอรัสครับ อ่า ก็อยู่ด้วยกันได้หมดเนาะ เออ อันนี้เป็น marine small ด้วยครับ ถือว่าดีเลย แปลว่าเราไม่มีพวกตัว marine ที่เป็น large เลยนะ เออ มีแค่โมซาซอรัสตัวเดียวครับ อาจจะเป็นพวก ดี แอล ซี พวกตัวอื่นที่ต้องซื้อมาเพิ่มเนาะ ซึ่งผมไม่มีงบนะ <laughs> นี่ไว้เล่น โอเค ตัวสุดท้ายของเจ้ากินเนื้อกินพืช หรือก็คือพวกตัวบนบกเนี่ย มาเสร็จแล้วนะ เมกาโลซอรัสครับ อ่า ตัวนี้เลย เป็น อืม กินเนื้อขนาดกลางไหม เออ ล่าเป็นฝูงนะ เมกาโลซอรัสครับ medium carnivore อ่า อย่างที่คิดนะ เท่อยู่เหมือนกันนะ เหมือนลายแบบลายเสือดาวนิดนึง ที่บอกว่าเป็นตัวสุดท้ายเนี่ย เพราะว่านี่ครับ พาไปดู จีโนมเราทั้งหมด ยี่สิบเก้า สปีชีส์เนาะ ที่เรามีเนี่ย เราปล่อยออกไปหมดแล้วครับ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้ทำเพิ่มเนี่ย เพราะว่าหกตัวเนี้ย มันเราเคยปล่อยไปแล้ว อ่า เราเคยทำไปแล้วใน part ก่อนๆเนาะ อัลโลซอรัสใน part แรกๆเลยก็มี บาริโอนิกก็เพิ่งมีเมื่อ part ที่แล้ว ไซโนเซราทอปส์เองก็มีใน part ที่แล้วครับ บาคิโอซอรัสก็มีใน part ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครอยากจะเห็นสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะ มาจาก้าซอรัสเหมือนจะเป็นสัก สองสาม part ที่แล้ว อ่า ส่วนสเตโกเนี่ยเป็น part ของภาคสามครับ ก็ลองดูกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมจะจบไว้เพียงเท่านี้ละกัน เหลือตัวในน้ำอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวไว้ไปดูกันต่อแล้วก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ ในที่สุดเราก็เดินทางกันมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะ ผมเล่นมาได้ สองสาม ชั่วโมงเลยนะ ในการที่จะแค่แบบฟัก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 ของมันเนี่ย นานเอาเรื่องเหมือนกันครับ นี่ขนาดไม่ได้ทำ quest ไม่ได้ทำอย่างอื่นเพิ่มเลยเนาะ อิลาสโมซอรัสครับ อ่า ตัวสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะเฮ้ย หัวมันมีแบบหนามๆด้วยนะครับ อ่า เป็นมีเดียมแน่นอนนะตัวนี้ เทไม่เบาครับ ไหนซูมไปดูใกล้ๆ นี่นะ เนี่ยมันมีเกล็ดมีหนามอยู่บนตัวด้วยนะครับ โอ้โห ไหนดูหน้าหน่อยสิ นี่ เป็นไง มุมกล้องมันยากหน่อยนะ เงยขึ้น เงยเกินไปมันก็ไปอยู่เหนือน้ำ โอเค นี่ครับหน้า เหมือนมังกรอยู่นะ มังกรหรือแย้ดี <laughs> พญานาคแล้วกันนะเท่ดี อ่า ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของไดโนเสาร์ที่เรามีใน part นี้ในตอนนี้นะ โหมดต่างๆที่เล่นมาเนี่ยผม unlock ไดโนเสาร์ได้เพียงเท่านี้เนาะ นอกเหนือจากนี้น่าจะต้องเป็นการซื้อเพิ่มหรือไม่ก็ไปเล่นโหมดอื่นๆเพิ่มครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเราได้ทำซีรีส์เนี้ยมานานพอสมควรแล้ว อุ้ยกัดคอกันด้วย น่าจะเป็นการทักทายของน้องครับ <laughs> โอเค มันก็นานพอสมควรแล้วแหละที่เราทำมาประมาณ part นี้ก็เป็น part ที่สิบสี่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมน่าจะจบ story ไว้ประมาณนี้แล้วกัน นอกเหนือจากว่ามีอะไรน่าสนใจอาจจะมาทำเพิ่มบ้างนานๆครั้งครับ อ่า แต่เดี๋ยวคลิปต่อไปในช่วงของเกม Jurassic Park เนี่ยเดี๋ยวผมจะหาเกมมาแทนเนาะ ก็น่าจะเป็นเกมแบบ story หรือเกมพวกไปเล่นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเนาะ งั้นก็ไว้เดี๋ยวรอดูกันนะว่าผมจะเอาเกมอะไรมาเล่นครับ อ่า ไดโนเสาร์ก็ประมาณนี้เลย ได้ดูกันแบบเต็มตา อุ้ยโมซาซอรัสมาเข้าเฟรมด้วย นี่ครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย เดี๋ยวผมจะไปตอบนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ